อย่าลืมออกจากบ้านให้ท่องคาถานี้ ของหลวงพ่อแช่มวัดฉลองจังหวัดภูเก็ต ให้สวดก่อนออกจากบ้านจะเกิดเมตตา สวัสดีครับท่านผู้ฟังวันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราวดีๆที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับพระอรหังสุขโต ภควานะเมตตาจิต คาถาเมตตาหลวงพ่อแช่มวัดฉลอง ภิกษุคือผู้ปราศจากเวรภัยกับใครทั้งปวง ท่านทั้งหลายเหล่านั้น รอดพ้นจากอันตรายนานับประการมาได้ด้วยอาวุธที่องค์สมเด็จ พระทศพลทรงประทานไว้ให้คือเมตตาพรหมวิหารนี่เอง ไปไหนก็ปราศจากทุกภัยกับใคร มีแต่ความสงบเย็นใจแก่คนและสัตว์ทั้งโลก บรรดาสัตว์ทั้งหลาย มีประสาทสัมผัสที่หกไวมาก เขาจะรับรู้ได้ทันทีว่า บุคคลใดใครที่ไว้ใจ พระภิกษุสงฆ์ผู้เปี่ยมล้นด้วยเมตตาบรรดาสัตว์ทั้งหลายต่างผูกพันรักใคร่ท่าน เป็นพิเศษ มีเรื่องเล่าขานกันมากมาย หลวงพ่อท่านเล่าว่า เวลาออกธุดงค์ให้ตั้งใจแผ่เมตตาให้ดี จะปลอดภัยจากสัตว์ร้ายทั้งปวง ก็ไม่มีอะไรมาก ใช้คาถาเมตตาบทเดียวเท่านั้น อาตมาฟังแล้วตาลุก เรื่องคาถานี้ของโปรดเลย รีบกราบเรียนถามท่านว่า จะเมตตาถ่ายทอดให้ได้หรือไม่ หลวงพ่อก็เมตตาเหลือล้น บอกให้ตั้งใจจำไม่ให้จดคาถาว่าดังนี้ พระอรหังสุขโตภัควานะเมตตาจิต หลวงพ่อท่านบอกว่า เป็นคาถาของหลวงพ่อแช่มวัดฉลองจังหวัดภูเก็ต ให้ตั้งใจภาวนาไว้รับรองว่า เวลาธุดงค์จะไม่มีอันตรายใดๆมาแผ่วพานแน่นอน ที่สำคัญคือ ถ้าเมตตาบารมีได้ไม่บกพร่อง การขอข้าวเทวดากินเป็นเรื่องคุยกล้วย นาน หล่อให้นึกอยากหนักเข้าไปอีก กราบเรียนถามท่านว่า ต้องทรงอารมณ์เมตตาขนาดไหน เทวดาจึงจะให้ข้าวกิน อย่างน้อยต้องทรงให้ได้ตลอดสามวัน ครบสามวันได้กินแน่นอน ถ้าพร่องแม้แต่วินาทีเดียวก็อด ทำไมมันยากล่ะครับ ยากก็ยากสินา ตั้งหน้าตั้งตาแผ่เมตตาทันที อารมณ์จิตเยือกเย็นชุ่มชื่น เห็นคนเห็นสัตว์มันยิ้มกับเขาได้ไปซะหมด ไม่มีอะไรยิ้ม ยิ้มกับถนนก็ยังเอา อาการหนักแล้ว วันแรกรู้สึกสบายมาก วันที่สองชักเป๋แล้ว มันหนักขึ้น หนักขึ้น อย่างกับแบกช้างไว้ทั้งตัว วันที่สามเรียบร้อย พังครืนไม่เป็นท่า หน้ามุยเข้าไปกราบหลวงพ่อ พอเห็นหน้าท่านหัวเราะ พรางบอกว่าไอ้หนูเอ้ย คนจะทรงเมตตาพรหมวิหารจนกินข้าวเทวดาได้ ฌานสี่จะต้องคล่องตัวจริงๆ ไม่งั้นไปไม่รอดหรอก มิน่าล่ะ เล่นเอาปางตายเลย หลังจากบวชแล้วอาตมามีโอกาสบุกเข้าไป ในดงดิบดึกดำบรรพ์ เขตติดต่อระหว่างสุโขทัยกับลำปาง ด้วยความไม่เคยทาง เลยหลงไปแถบถึงป่าหิมพานต์ เปรียบเทียบให้มันเวอร์ บุกบั่นไปเรื่อยๆ ชนิดไปตายเอาดาบหน้า หลุดจากป่าอ้อ ลงมาชายน้ำ ป่าไว้คลืน อยู่รอบกาย ลูกหลานทรพีตัวดำมหึมา ยืนจังก้าบึ่ง ใส่อาตมาทั้งฝูง ตายแน่ตายแน่ คำภาวนาเหลืออยู่เพียงเท่านี้ พระกับควาย เป็นคู่ศึกกันมาแต่ปางบรรพบุรุษ พระห่มเหลือง ส่วนควายเกลียดสีเหลือง พอได้สติอาตมาก็แผ่เมตตาต่อเหล่ามหิงสา เราเป็นเพียงผู้ผ่านทางมาไม่มีอันตรายใดๆ ต่อเธอเลย ขอจงช่วยเปิดทางให้แก่เราด้วยเถิด พออารมณ์ตั้งใจมั่นอาตมาก็เดินฝ่าวงล้อมออกไปหน้าตาเฉย พ้นออกมา ก็จำอ้าวตัวใครตัวมันละเว้ย ปักกลดค้างคืนกลางหุบเขา สับสำเนียงสัมสัตว์ระงมภัย ตั้งใจแผ่เมตตาต่อเจ้าของเสียงทุกเสียงโดยทั่วหน้ากัน มนุษย์ทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลาย ผู้เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ผู้ที่ชีวิตของท่านทั้งหลายเหล่านั้น ตกล่วงไปแล้วในวันหนึ่งคืนหนึ่ง ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น จงไปเสวยสุขในสุคติภพโดยทั่วหน้ากันเถิด มนุษย์ทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลาย ผู้เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ผู้ที่ชีวิตของท่านเหล่านั้น ตกอยู่ในความทุกข์ ยาก เศร้าหมอง เดือดร้อน ลำเค็ญ ทุกกาย ทุกใจ เจ็บไข้ได้ป่วย พิกลพิการใดๆก็ดี ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น จงล่วงพ้นจากความทุกข์ทั้งหลายนั้นเถิด มนุษย์ทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลาย ผู้เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ผู้ที่ชีวิตของท่านทั้งหลายเหล่านั้น มีความสุขความเจริญดีอยู่แล้ว ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นจงมีความสุข ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิด มนุษย์ทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลาย ผู้เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น พึงเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่กันและกัน เสียสละให้กัน ช่วยเหลือเกื้อกูลแก่ผู้ที่ตกอยู่ในความทุกข์ยากยิ่งกว่าตน ให้พ้นทุกข์ เพื่อยังโลกนี้ไปสู่สันติสุขอันสมบูรณ์ด้วยเถิด พออารมณ์ทรงดีก็จับมรณานุสติ จิตเกาะพระนิพพานหลับสบายไร้กังวล ไม่มีอะไรมาแผ่วพานตลอดเวลาที่อยู่ในป่านั้น ได้รับความสะดวกสบายสมใจ ทุกประการ โอวาทธรรมพระครูวิลาสกาญจนธรรม ครับท่านผู้ฟังหวังว่าเรื่องราวนี้ จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย หากครูกดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ สุดท้ายนี้กระผม ก็ขออำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัย บารมีหลวงพ่อเมียน บารมีหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุน จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟัง จงมีแต่ความสุขและความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ดังความปรารถนา สำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ